บทเพลงที่เก็บเอาดาวทุกดวงเขียนเป็นท่วงทำนองขับขานถักทอและเรียงร้อยคำจากหัวใจ
พี่ปองเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยที่เรียกว่าได้ฉายาว่าเป็นเจ้าพ่อเพลงละคร เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ย ทุกเพลงเลยดีกว่า ถ้าจะเรียกว่าทุกเพลงเลยเป็นพี่ปองร้องหมดเลย
ไม่ขอให้เป็นเหมือนใคร เพราะมันไม่ใช่เธอ แต่ขอให้เป็นอย่างเธอทั้งตัวและหัวใจ
เริ่มต้นมาเป็นนักแต่งเพลงได้ยังไง
ก่อนแต่งเพลงเนี่ยผมก็จะเริ่มต้นจากการตั้งคอนเซปต์ก่อน เพราะไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าเราจะเขียนอะไรดี เช่น อย่างวันนี้เรามาอยู่ในพื้นที่สถานที่ที่บรรยากาศสบายๆ ชิลๆแบบนี้นะครับ
ฉัน เฝ้ามองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้าอาจจะพราก